วันนี้นะคะวากาชวนมาเดินเขาที่ซุรุกิยามะ หรือว่าภูเขาซุรุกินั่นเอง การเดินทางในวันนี้นะคะ ก็ขึ้นรถบัสมาค่ะ โดยที่คุณพ่อขับมาส่งที่ท่ารถบัสตั้งแต่เช้าค่ะ ระหว่างทางที่มากันนะคะ เราก็จะผ่านกับจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นนั่นก็คือ น้ำวนใต้สะพานนารูโตะค่ะ เพราะว่ารถบัสของเราในวันนี้จะต้องข้ามสะพานนารูโตะเพื่อไปยังจังหวัดโทคุชิมะค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะขับรถมารับสิชากับวากะเพื่อขึ้นไปบนภูเขาค่ะ ทางขึ้นเขานะคะ รถเลี้ยวเคี้ยวคดมากๆ แล้วก็ไกลมากค่ะ เพื่อนๆในรถถึงกับอ้วกกันเลยทีเดียวค่ะ
มาถึงก็หิวนะคะ ไปซื้อแฮมชีสมากินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้ากันค่ะ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว
ต่อที่หนึ่งนะคะ เราจะนั่งกระเช้าลอยฟ้าแบบนี้ขึ้นมา หรือว่าจะเดินตั้งแต่ตีนเขาขึ้นมาก็ได้ค่ะ
เริ่มการเดินเขาของเรานะคะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางการเดินเขาของเราแล้วนะคะ กับสมาชิกทั้งสี่ประเทศของเรานะคะ ไทย ญี่ปุ่น เวียดนาม กัมพูชานะคะ สวย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น สุโกย ที่นี่สวย
เดินมาถึงศาลเจ้ากลางเขากันแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ขอนั่งพักให้หายเหนื่อยกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้ขี้เลย
จากตรงนี้นะคะจะมองลงไปเห็นศาลเจ้าที่เราแวะนั่งพักกันเมื่อกี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
すごい。ตอนนี้ก็ เดินใกล้จะถึงยอดเขาแล้วนะคะ ตรงนี้นี่เอง เห็นคนจากข้างบนนู้นไหมคะ นั่นคือบนทางเดินตามสันเขาที่เรากำลังจะไปกันนะคะ นี่สมาชิก นั่งพักกัน แป๊บหนึ่ง เหนื่อยไหมป๊าป๊า ป๊าป๊าเหนื่อยไหม ป๊าป๊ากลัวแมลงอีกแล้ว โอ้สวยสวยสวย เอ๊ นี่เราก็เดินถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขากลับนะคะ เราจะเดินกลับ เส้นทางนี้นะคะ ขามาเรามาเส้นทางซ้าย ขากลับเราจะกลับเส้นทางขวานะคะ นี่มาเจอดอกไม้ที่ชอบพอดี ชอบเปิดดอกไม้นี้มาวาด ได้เจอของจริงแล้วสวยจังเลย เห็นอันนี้เรานึกถึงภูกระดึงเลยอะ ฟิลเหมือนแบบร้านค้า ระหว่างทาง ตรงนี้เป็นร้านขายเครื่องรางนะคะ หรือว่าโอมาโมรินะคะ เพราะว่าด้านบนมีศาลเจ้าเล็กๆค่ะ เรามาดูวิวกัน すごい มาดูวิว สามร้อยหกสิบ องศากันนะคะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว สวยมากเลย ของจริงสวยมากเลย มีทางเดินให้เดินแบบหลายแยกมากเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหนนะคะ สวยมากเลย สวยมาก ป๊าป๊าเซเนาะ เย่ โอ้ป๊าป๊าสุโกย โอ้ยสวยมาก สวยมาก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 
あ、そ、あ、そう、あ、そうですか。
สวยมาก ก้อนเมฆโคตรสวยเลย โอ้ยโคตรสวยเลย ของจริงสวยมาก ก็เดินมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเราวันนี้แล้วนะคะ สันเขาที่สวยที่สุด เย้ สวยมากค่ะ สุดยอด สวยสุดๆเลย โอ้ย
あれみんな歩き。
こうやない。いやいや、ここれ入れてこうや。
ไปเตรียมตัวเดินลงเขากันแล้วนะคะ เย้ เราจะไปกันคนละทางกับตอนขามานะคะ ตามที่บอกไปตอนต้นนะคะ เมื่อกี้ขามาเรามาทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงกันทางนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มขาสั่นนะคะ ที่กล้องสั่นๆนี่ไม่ใช่นะ ขาสั่นแล้วค่ะ ขาลงขาสั่นค่ะ เกร็งมากค่ะ เดินลง แอบขาสั่นแล้ว แมงปอเยอะมากเลยอะ มองเห็นไหมในกล้อง เยอะมาก แมลงปอบินเต็มเลยอะ เจอกวางค่ะ เจอกวาง สุโก้ย ธรรมชาติขนาดไหน เดินมาเจอกวางอะ
おお、
ว้าสุโก้ย
すげえ。
กวางธรรมชาติเลย
あ、それがな。
สุดยอด ไฮ こんにちは สุโก้ย สุโก้ย โอ้ย สุโก้ย มาเดินเล่นกับน้องกวางนะคะ
びっくりするな。
สุโก้ย
いや、こうっていうのはあんまり見えへんけん。
เฮ้ย สุโก้ย โอ้ ไปแล้ว ฮายาอิ ไปไหนแล้ววะ
今来ない。
นี่เจอแล้ว
みたいに逃げるから。
สุโก้ย
うん、音にびっくり。
อ้าย คาวาอิ
鹿。
なんかちっちゃい。オスだったらな、かっこよかったな。
かわいいすごいไม่ต้องไปนานละ บ๊ายบายบ๊ายบาย
バイバイ。
นี่สุเคตะโกโก้นี่ไงวิ่งมานี่ไงโกโก้บ๊ายบายเย้ในที่สุดเราก็เดินลงมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
あー、オッケー。
โอ้ยขาสั่นเงี้ยๆๆเลยค่ะวากะก็เลยให้ ไม้ค้ำยันสองข้างเลย เมื่อกี้แบ่งกันคนละอันตอนขึ้นขาลงวากะเอามาให้ติชาใช้สองอันเลยเมื่อกี้เห็นติชาขาสั่น มันเก่งอ่ะเป็นขั้นบันไดก็จริงอ่ะแต่มันเก่งอ่ะก็นั่งอันนี้ลงไปนะคะเหมือนเดิม ติชามาเที่ยวตอนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี่สวยเนี่ยเหมือนในรูปเนี่ยแหลมเลยอะสวยอะเตรียมไปขึ้นเก้าอี้ลอยฟ้ากระเช้าลอยฟ้าเรียกไม่ถูกนั่งลงแล้วนะคะ นั่งลงมาคนแรกเลย วากะตามมาแล้วป้าป้าตรงนี้เขียวชอุ่มสวยมากเลย ลงมาได้ตอนนี้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งทางค่ะ อีกยาวไกล นั่งสนุกมากเลยค่ะอันนี้ไกลมาก ดูสิ ดูเห็นไหม เห็นในกล้องไหมไกลขนาดไหน ดูทางเห็นไหมคะ เลี้ยวรถคดเคี้ยวมากเลย มีอ้วกนะคะ